เนี่ยรับรองเลยประกาศ โลกจะไม่ว่างจากพระอรหันต์ ธรรมะไม่เคยล้าสมัยอย่างสมบูรณ์บริบูรณ์อยู่เนาะมีแต่คนโง่เท่านั้นแหละที่ว่าเสื่อม ไม่มีเสื่อม ถึงจะไม่มีพระพุทธเจ้าก็ตามธรรมะก็ยังสมบูรณ์อยู่ไม่มีศาสนาธรรมะก็ยังสมบูรณ์อยู่ในโลกนี้เพราะพระองค์ก็มาตรัสรู้ <laughs> ในโลกนี้นั่นเองเนาะไม่ได้ไปตรัสรู้อยู่ดาวอังคารนะ เพราะฉะนั้นธรรมะมีอยู่จะมี พระบวชไม่บวชไม่มีคนนับถือธรรมะก็เป็นธรรมชาติอยู่ตัวหนึ่งกิเลสอยู่ตรงไหนใช่ธรรมะก็อยู่ตรงนั้นแหละ <laughs> ทุกข์อยู่ตรงไหน <laughs> ธรรมก็อยู่ตรงนั้นแหละเนาะเอออย่าลืมว่าไม่มีเสื่อมเนาะเพราะฉะนั้นมีแต่จิตใจเท่านั้นที่ห่างออกจากธรรมจากศีลเนาะ ที่เสื่อมที่เสื่อมออกจากตรงนี้ เพราะเราหลงโลกหลงสมบัติหลงความสะดวกสบายโบราณเขาบอกหลงเกิดลืมตายหลงสบายลืมทุกข์นี่เห็นไหม เออเนาะ เอา อ่าอย่าไปคิดเลยนะอย่าไปมองเลยทำให้มากเจริญให้มากเดินให้ไวเดินไปถึงที่สุดได้ในที่สุดถ้าเราไม่เลิกเดินเนาะไม่เลิกปฏิบัติเนาะมีสติก็มีความเพียรขาดสติก็ขาดความเพียรเนาะเออ ขอให้ตั้งอกตั้งใจเนาะ ก็อนุโมทนาสาธุการกับ เพื่อนๆที่ที่อยู่ในโลกในวัฏสงสารผู้ เพื่อนๆที่เกิดแก่เจ็บตายร่วมกันในโลกนี้ในปัจจุบันนี้ที่ร่วมหุ้นบุญกันเนาะ โดยเฉพาะ พระไตรเนาะ คุณองค์อ่อนเตชะมหาพันธ์เนาะเออ ก็ไม่ต้องห่วงว่างั้นเนาะเออ จัดการเรื่อง พระไตรพระไตรให้นะ พระไตรมาแล้วมาถึงแล้วใช่ไหม มาร้อยชุดร้อยไตรเนาะเออ นะแล้วก็ อนุโมทนาด้วยที่ ช่วยช่วยกุฏิทำกุฏิของผลิตภัณฑ์เชอร่าทุกชนิดที่ส่งเข้ามาโดยบริษัทเชอร่าจำกัดมหาชนเนาะ โดยคุณองค์อ่อนแล้วก็บริษัท น้ำมันพืชเกสรน้ำมันพืชเกสรเนาะอืมเห็นไหม เออ อ่าแป้งโกกิพวกนี้นะแหลมทองแหลมทองค้าข้าว เหรียญไทยเนาะโอ้โหกูนี่โฆษณาเยอะเลยนะเนี่ยได้ค่าโฆษณาเปล่าวะเนี่ย <laughs> แต่ก็ขออนุโมทนาทุกบุญที่บริษัทเหล่านี้เห็นไหมลำพังตัวหลวงตาเองคงไม่มีอะไรเลี้ยงเพื่อนได้หรอกถ้าไม่มีพวกนี้เนาะเห็นไหม หลวงตาก็ไม่ได้มีพระป่าไม่ได้มีรายได้เนาะเห็นไหม เออนี่หมู่คณะอยู่เป็นพันน่ะวัดนี้อ่าอยู่ได้เพราะพวกเราเพราะ บริษัทบริวารพวกนี้เนาะ ที่เห็นคุณเห็นประโยชน์แก่ศาสนาแก่ธรรมะแก่นักปฏิบัติเนาะอย่าให้เขาผิดหวังนะจง นำศีลธรรมกลับมา นำสัจธรรมนี้กลับมาประกาศเนาะอย่าให้เสียข้าวโยมก็ฟรีเนาะเออไม่ต้องไปซื้อทองแท่งหรอก <laughs> ไม่ต้องไปเก็บไว้เดี๋ยวเขามาขโมยเอาอีกเนาะเออเอามาทำให้มันเกิดประโยชน์เนาะ